สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะคะว่า เสียงรถดังมากๆ แกต้องขออภัยนะคะ ว่าดวงความรักของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ อืม จากพลังงานตรงหน้าไพ่แก๊ปเนี่ย ในตอนนี้แก๊ปมีความรู้สึกว่า ในเรื่องราวของความรัก จริงๆ แก๊ปว่าคุณน่าจะประสบปัญหา เรื่องราวความรักมาสักพักแล้วไหม น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ชาวราศีกุม คุณอาจจะประสบปัญหาที่ว่านี้คือ คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก ทั้งที่ตัวคุณเองนั้นศรัทธาในความรัก แล้วก็มั่นคงในเรื่องของความรักมากๆเลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณค่อนข้างให้ค่ากับความรัก คุณค่อนข้างแสดงออกความรักชัดเจนในรูปในรูปลักษณะของการแสดงออก และการกระทำ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมานั้น กลับเป็นความรู้สึกที่มันไม่ตอบโจทย์ หรือมันไม่ตรงใจ หรือมันสัมผัสไม่ได้เลยสักนิด ว่านี่หรือคือความหมาย หรือคำตอบของคนที่รักกัน เมื่อเวลามันล่วงเลยผ่านมาเรื่อยๆ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักครั้งนี้ จนตัวคุณเองนั้นถอดใจ ถอดถอย แล้วก็ท้อถอยมากๆในเรื่องราวความรักในครั้งนี้ จนไม่อยากที่จะสู้ต่อไปแล้วนะคะ ในอนาคต หรือไม่ต้องอนาคตหรอกค่ะ ไพ่ขึ้นแค่ว่า ณ ปัจจุบันนี้คุณก็หมดแรงที่จะสู้ต่อแล้ว เพราะคุณมีความรู้สึกว่า คุณเทน้ำลงบนผืนทรายอ่ะ คุณเทเท่าไหร่อ่ะ น้ำก็ไม่สามารถท่วมท่วมทรายได้สักทีนะคะ คนเลยรู้สึกว่าคุณท้อมาก เหนื่อยมากนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมขา ไพ่จึงขึ้นบอกแก๊ปเป็นนิยามที่ว่าคุณเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ ในบางท่านในบางรายถ้าเป็นเรื่องจริง คุณอาจที่จะยุติโดยการที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้ ในบางท่านในบางรายนะ ถ้าไม่ใช่แก๊ปขออภัยนะคะ แต่ในตอนนี้ไพ่แก๊ปขึ้นอย่างนั้น ว่าในบางท่านในบางราย อาจจะหมดวิบากกรรมหนัก แล้วก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่ตัวคนเดียว และกำลังเคลียร์ energy บางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ หรือกำลังล้างพลังงานบางอย่างในตัวคุณอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในตอนนี้ ไพ่ขึ้นด้วยนะคะว่าในเร็ววันนี้ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณจะสามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้แบบลำพัง และคุณจะกลายเป็นคนโสดที่มีอิสรภาพทางความรู้สึก ทางจิตใจ ทางร่างกาย แต่แต่แต่ ถึงแม้ในวันที่คุณจะทำใจได้แล้วในระยะนี้ ไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆนะคะ ว่าคุณจะยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิต มาทำให้มีชีวิตชีวา หรือมาทำให้คุณมีความสุขจากการเติมเต็ม แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณจะสามารถที่จะเติมเต็มตัวคุณเองได้ ในระยะเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นี้นะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ เขาคนนั้นที่เป็นคู่กรณีของชาวราศีกุมลัคนากุม ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับชาวราศีกุมลัคนากุมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ เขารู้สึกอย่างไรในตอนนี้คะ คู่กรณีของชาวราศีกุมลัคนากุม เก้าถ้วย หนึ่งไม้เท้า สองเหรียญ The World หัวกลับ อัศวินถือดาบ The High Priestess แล้วก็ได้ไพ่ The Emperor หัวกลับ แกมีความรู้สึกว่าบางทีการที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบลงก็ดีแล้วนะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่คือว่าตอนนี้เขาน่าจะมีใครในความสัมพันธ์ หรือพูดคุยกับใครบางคนในความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ไพ่ขึ้นว่าน่าจะเป็นคนเก่าๆของเขา แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าเขากับคนใหม่ของเขาความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย แต่เขามีคนใหม่แล้วในตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยมากๆเลย ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ แก้วขอไพ่สามใบค่ะ The Tower Page of Pentacles หัวกลับ เก้าไม้เท้าหัวกลับ The Lovers หัวกลับ แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วยหัว หัวตั้งนะคะ แกมีความรู้สึกว่าไพ่ขึ้นว่าเขา ในตอนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาโอเคมากเลยกับการที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณในระยะนี้ เพราะว่าเขามีหลายๆอย่างในชีวิตที่ต้องจัดการมากๆเลยนะคะ จนตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่ต้องการความรักที่มันจริงจังด้วยในตอนนี้ เป็นความรักแบบลับๆหรือซ่อนเร้นแบบนี้ แบบฉาบๆฉวยๆแบบนี้ เขาก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมาย แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเมื่อยามที่เขาไม่ได้คุยกับคุณนั้น เขาไม่ต้องเฟกหรือเขาไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แล้วเอามาจับยัดเยียดให้ตัวเขาเป็นในลักษณะแบบนั้นแบบนี้ ตามที่ชาวราศีกุมลัคนากุมต้องการเลย แม้แต่น้อย โอ้ย อย่างนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงคือ สมควรที่จะปล่อยไปอย่างเร็วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย